สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนานาพันธุ์ไม้ by นิตยานะคะสำหรับผู้ที่หยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ มาปลูกต้นไม้กันนะคะ สอนมือใหม่ หัดปลูกต้นไม้ หัดขายนะคะ ก็เราจะเริ่มจากต้นที่ ปลูกได้ง่าย ดูแลไม่ยุ่งยากก่อนนะคะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นนะคะ มีความคิดที่อยากจะขยับไปขายต้นไม้วันนี้นะคะ มาดูต้นไม้ชนิดนี้ที่จะ ปลูกกันที่พี่นิดจะสอนในวันนี้นะคะ ก็เราจะเรียกว่าฤาษีผสมนะคะ ต้นนี้ฤาษีผสมก็ในความเชื่อของต้นนี้ก็จัดเป็นต้นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ สมัยโบราณเราจะเชื่อว่า ปลูกแล้วร่มเย็นเป็นสุขนะคะ อันนี้ก็เสริมบารมี นะคะ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับในเรื่องของต้นไม้มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ ก็มาดูลักษณะทั่วๆไปของต้นฤาษีผสมนะคะไม้ชนิดนี้จริงๆแล้วเขาเป็นต้นไม้ที่ อยู่กลางแจ้งชอบอยู่กลางแจ้งนะคะ แต่ถ้าเราจะให้เขาอยู่อิงแอบตามใต้ต้นไม้ก็ได้เหมือนกัน แต่ฟอร์มเขาจะไม่ไม่แน่นนะคะ ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ก็หมายถึงได้รับแสงประมาณครึ่งวัน ตัวนั้นเขาจะ ฟอร์มเขาไม้เขาจะยืดนะคะ ถ้าตัวนี้คือแสงแสงที่ ไม่แรงมากนะคะ ต้นเขาจะยืดลักษณะนี้นะคะ แต่เขาก็สามารถอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเรานำเขาไปโดนแดดกลางแจ้ง นะคะ ที่แดดแรงๆเขาจะแน่นสวยแบบนี้นะคะ อันนี้คือได้รับ แดดเต็มที่ แดดกลางแจ้งนะคะ ฟอร์มไม้เขาจะสวย ลักษณะนี้เลยนะคะสำหรับต้นฤาษีผสมนะคะ ตัวนี้ก็จะแน่นสวยเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกผสมออกมาใหม่นะคะ ก็เป็นไม้ที่ดูแลไม่ยุ่งยาก ทีนี้สำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มหัดขยายพันธุ์วันนี้พี่นิดนำมาสอน ง่ายๆก่อนนะคะ เรื่องของฤาษีผสมเป็น ชนิดแรกนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมเพื่อนๆมือใหม่ ก็ไปหาสายพันธุ์มานะคะ สายพันธุ์ของต้นฤาษีผสมนะคะ อาจจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ที่พอมีกิ่งให้เราตัดได้ อย่างฟอร์มนี้นะคะ ถ้าราคาที่ท้องตลาด น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะกระถางไซส์แบบนี้ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่ง เราจะนำมาตัด ตัดยอดปลูกปักในกระถางสามนิ้วทำเป็นไม้จิ๋วนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีช่องทางในการออกจำหน่ายต่อไปนะคะ ก็ กระถางสามนิ้วก็จะลักษณะนี้ นะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่าสามนิ้วเป็นแบบไหน เอ่อแบบนี้นะคะ เนี่ยใครจะปักสองกิ่ง สามกิ่งได้นะคะ ตัวนี้หน้าร้าน ร้านต้นไม้โดยทั่วไปนะคะสามนิ้ว ฟอร์มนี้ก็จำหน่ายกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับราคาปลีก ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะ ทำขายนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ไปเปิดเพจนะคะ ไปเปิดเพจ หรือจะขายที่ Facebook ของเพื่อนๆเลย โพสต์ขายได้ หรือจะไปโพสต์ขายในกลุ่มฤาษีผสมนะคะ อันนี้ทำได้หลายอย่างไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ไม่ต้องมีหน้าร้านสำหรับตอนนี้ก็ไปโพสต์ขายได้เลยถ้าจะทำนะคะ ก็ตัวนี้มาดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ วันนี้ อันนี้ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว แล้วก็ตัวนี้ ขุยมะพร้าว และจะมีขี้วัวนะคะ อันนี้เป็นขี้วัวเก่าๆ เนี่ย ขี้วัวเก่าๆ เดี๋ยวเรานำมาร่อนผสมกันนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะมีทราย ทรายผสมลงไปหน่อยนะคะ อันนี้ให้ ระบายน้ำได้ดีตัวนี้แล้วก็จะทำให้ต้นไม้ติดเร็วนะคะ ตัวทรายก็ใส่พอประมาณ แล้วก็จะมีตัวมะพร้าวสับตัวนี้ มะพร้าวสับเราจะใช้รองก้นกระถางนะคะ อันนี้ก็มาดูกันเลยค่ะ วิธีการเนาะ